โทรฟรีไม่อั้นเดือนนึงแค่100 กว่าบาทเอง สนใจโปรดีๆราคาประหยัด add ไลน์ตามลิงก์ที่ส่งมาให้นี่เลยครับแพงอีกเหรอตอนที่ผมใช้โปรเน็ตไม่อั้นโทรฟรีไม่อั้นเดือนนึงแค่100 กว่าบาทเอง สนใจโปรดีๆราคาประหยัด add ไลน์ตามลิงก์ที่ส่งมาให้นี่เลยครับ
กลัวเน็ตหมดใช่ไหมครับต้องหา Wi-Fi ต่อไปจะคบเพื่อนต้องหาเพื่อนเพื่อนมี Wi-Fi ไหม ถ้าไม่มีไม่คบ ทำไมไม่อยากเปลืองตังค์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นครับแต่วันนี้ครับโปรเราไม่อั้นเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องปิดเน็ตเลย เปิดมาตลอด 24 ชั่วโมงเลยคุณอยากจะดูซีรีส์เกาหลี 30 วันตลอดทั้งคืนทั้งวันดูได้ครับดูจนเครื่องมันพังไปข้างเลยดูให้มันขาดใจตายเลยก็ได้ถ้าอยากจะดูขนาดนั้นเล่นได้ไม่อั้น สุดยอดมาก โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้น โอ้โห อันนี้คือสุดยอดเลยครับตอนนี้คุณจะโทรไปไหนนะครับโทรหา AIS โทรหา dtac โทรหาทรูโทรหาเครือข่ายอื่นโทรเบอร์บ้านก็ได้โทรสั่งพิซซ่าโทรสั่ง KFC นะครับโทรหา 123 191 โทรแจ้งไฟไหม้ใครว่ากันโทรแจ้งไฟไหม้อยู่ตอนนี้ยังได้เลย โทรได้หมดครับได้ทุกเบอร์ยกเว้นอย่างเดียวครับที่โทรแล้วเสียตังค์คือโทรออกต่างประเทศซึ่งผม